เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแพะ ในวันที่แสงแดดแผดไอร้อนระอุทะลุ สี่สิบ องศา เจ้าสุนัขจิ้งจอกกระสับกระส่ายไม่สบายตัวเอาเสียเลย
โอ้ยเอ้ยทำไมร้อนแบบนี้ เดินก็ร้อนนอนก็ร้อนทำอะไรก็ร้อนไปหมดคอก็แห้งเป็นผงเลยเฮ้ยหิวน้ำเหลือเกิน อ่านั่นไงถึงแล้ว
สุนัขจิ้งจอกแสนดีใจ รีบวิ่งไปยังบ่อน้ำเบื้องหน้าแต่พื้นบริเวณปากบ่อเป็นดินลื่นเละมันจึงเบรกไม่ทันลื่นไถลพรืดลงไปนอนแอ่งแมงอยู่ในบ่อน้ำทันที
ว้ายลื่นผลักก็ให้โอ้ย
สุนัขจิ้งจอกพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อน้ำครั้งแล้วครั้งเล่า
พรืดพรืดพรืด โอ้ย
แต่ก็ลื่นกลับลงไปก้นบ่อทุกครั้ง
โอ้ยพรืดพรืดลื่นอีกแล้ว
มันพยายามจนเริ่มอ่อนใจ ทันใดนั้นมันก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังใกล้เข้ามา
แม่ แม่ แม่
เสียงของเจ้าแพะนั่นเอง มันกำลังเดินมาที่บ่อน้ำแห่งนี้เช่นกัน เมื่อเจ้าแพะยื่นหน้าลงมาเพื่อจะดื่มน้ำมันก็ถึงผละหงายหลังเมื่อเห็นสุนัขจิ้งจอกอยู่ในน้ำเฮ้ย โอ้ นั่นเจ้าลงมาทำอะไรตรงนั้นน่ะ เจ้าแพะร้องถาม สุนัขจิ้งจอกคิดแผนการได้อย่างหนึ่งมันจึงเริ่มหลอกล่อเจ้าแพะ
ข้าก็ลงมาแช่น้ำนะสิเจ้าไม่รู้หรือว่าน้ำที่นี่มันหอมเย็นชื่นใจดื่มแล้วแข็งแรงแช่แล้วสบายกายหายร้อนไปสามวันทีเดียวนะจะบอกให้เงี้ย
เจ้าแพะน้อยได้ฟังก็เชื่อสนิทใจถ้าอย่างนั้นขอลงไปด้วยกันละกันนะแบะ ว่าแล้วมันก็กระโดดลงไปในบ่อตูมโอ้แบะเย็นสบายชื่นใจจริงๆด้วยแบะ สุนัขจิ้งจอกได้ทีก็กระโดดเหยียบหลังเจ้าแพะขึ้นไปสู่อิสรภาพอย่างรวดเร็ว
เอาละจังหวะนี้นะชึบก็ให้
มันปล่อยให้เจ้าแพะยืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ก้นบ่อตามลำพังอ่ะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะแบะ นี่มันอะไรกัน เจ้าแพะร้องถามเลิกลักด้วยความตกใจ
แง่แง่
สุนัขจิ้งจอกหัวเราะจนท้องแข็งที่เจ้าแพะเซ่อซ่ายังไม่รู้เรื่องราวอีกมันจึงร้องบอกไปด้วยความสะใจว่า
นี่เจ้าแพะ ข้านะแค่หลอกให้เจ้าลงไปเป็นฐานให้ข้าเหยียบขึ้นมาเท่านั้นแหละจะบอกให้
แล้วมันก็เดินจากไปทิ้งเจ้าแพะไว้ในบ่อน้ำอย่างไม่ใยดีเลยครับ เด็กๆครับอย่าหลงเชื่อผู้อื่นโดยไม่ไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะครับ